กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 นำตัว 3 ผู้ต้องหาฆ่าหั่นศพ ฝากขังที่สภ.เขาสวนกวางนะครับก่อนจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้ ผู้ต้องหาทั้ง 3 คนยอมรับสารภาพและตัดสินใจมอบตัวสู้คดี คุณฐปณี เอียศรีชัยรายงานจากสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับ เชิญครับ
ค่ะคุณกิติคะขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำ3ผู้ต้องหาในคดีฆ่าหั่นศพมาฝากขังไว้ที่สภ.เขาสวนกวาง ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุในจังหวัดขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่วันพรุ่งนี้จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ หลังจากเดินทางมาถึงสนามบินขอนแก่นพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 นำตัวนางสาวปริยนุช โนนวังชัยหรือเปรี้ยว นางสาวกวิตาราชดาหรือเอิญและนางสาวอภิวรรณสัตยบัณฑิตหรือแจ้ผู้ต้องหาคดีฆ่าหั่นศพนางสาววริศรากลิ่นจุ้ยหรือแอม มาที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 4 ท่ามกลางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษคอยคุ้มกันซึ่งจะมีการนำมาสอบปากคำที่นี่นะคะก่อนที่ส่งตัวให้กับสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวางโดยเจ้าตำรวจมีการสอบปากคำ3ผู้ต้องหาเพื่อเตรียมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพซึ่งมีตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาตรวจ DNA ทั้ง3ผู้ต้องหาด้วย ในขณะที่3ผู้ต้องหาเดินทางมาถึงนางสาครภาษีแม่ของนางสาวปริยนุช โนนวังชัยหรือเปรี้ยวที่มารอพบลูกสาวถึงกับมีอาการเป็นลมทางญาติและเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันปฐมพยาบาลจากนั้นมีการนำตัว3ผู้ต้องหามาฝากขังที่สภ.เขาสวนกวางในคืนนี้ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามจุดสำคัญตั้งแต่หน้าหอพักของแอมที่เป็นจุดล่อลวงและนำแอมขึ้นรถยนต์ก่อนเกิดการทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตจุดที่ไปซื้อเลื่อยอุปกรณ์ต่างๆและจุดลงมือฆ่าหั่นศพในรีสอร์ทก่อนที่จะนำศพไปทิ้งไว้ที่บ้านโนนสง่าอำเภอเขาสวนกวางซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการจัดกำลังตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษในการดูแลความปลอดภัยทุกจุดเพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวายค่ะ ซึ่งในระหว่างการนำตัว3ผู้ต้องหาจากจังหวัดเชียงรายมาแถลงข่าวที่กรุงเทพจนมาถึงที่ขอนแก่นดิฉันก็ได้มีโอกาสติดตามการนำตัวของทั้ง3คนมาและมีโอกาสได้พูดคุยกับ2ผู้ต้องหาค่ะ แม้จะยังไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนแต่ในคำให้การของนางสาวปริยนุช โนนวังชัยหรือเปรี้ยวยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่านางสาววริศรากลิ่นจุ้ยหรือแอมจริงเดิมนั้นนัดหมายมาเพื่อที่จะพูดคุยจากความโกรธแค้นส่วนตัวแต่เกิดการใช้กำลังรุนแรงมีการบีบคอจนแอมเสียชีวิตจึงต้องหาทางอำพรางศพโดยในการหั่นศพนั้นนายวศินนามพรหมได้ร่วมหั่นศพด้วยซึ่งตรงกับคำให้การของนางสาวกวิตาราชดาหรือเอิญที่ทีมข่าวสามมิติมีโอกาสพูดคุยเพียงสั้นๆเอิญยืนยันว่านายวศินร่วมกันหั่นศพแอมกับเปรี้ยวส่วนตัวเองและนางสาวอภิวรรณสัตยบัณฑิตหรือแจ้นั้นก็ช่วยจับร่างของแอมและล้างเลือด เอิญยอมรับว่าตั้งใจจะมอบตัวตั้งแต่หลังเกิดเหตุแต่ตกใจจึงต้องหลบหนีเช่นเดียวกับแจ้ที่กล่าวขอโทษครอบครัวของแอมและครอบครัวของตนเอง
พอลงเข้าไปแล้วทำไงกันต่อครับ
ก็เปรี้ยวกับวสินก็ลงมือค่ะ
เรือไปสิทำอะไรนะ
ก็หัก
หั่นทำไมต้องหั่น
หนูไม่ทราบค่ะ
ใครหั่นคนแรก
เปรี้ยวกับวสินทำค่ะ
ช่วงเอวกับแขนหั่นไหนก่อน
อันนี้หนูหันหลังอะค่ะหนูคือหนูเหมือนเคารพธงชาตินะคะทำอะไรไม่ได้อะคือแบบกลัวค่ะ
ครับ อ่า
ไอ้แบบทำอะไรไม่ออกแบบเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลานานไหมในการหั่น
น่าไม่นานมากค่ะประมาณชั่วโมง
ชั่วโมง ชั่วโมงนึง
ประมาณเนี้ย
หั่นเสร็จแล้วใครเอาใส่ถังใส่
เปรี้ยวก็แบบเฮ้ยมึงมาช่วยกูเก็บสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็หนูก็ อึ้งๆแบบเราก็กลัวเราก็สั่น
แล้วเราหยิบชิ้นส่วนไหน
หนูก็ล้างเลือดนะคะ
ล้างเลือด ล้างก่อนหรือว่าเก็บก่อน
ก็เก็บก่อนเก็บ
เก็บส่วนไหนก่อน
ส่วนหัวก่อน
ท่อนบนหรือท่อนล่าง
ท่อนบนค่ะ
ท่อนบนนะครับใส่อะไร
แต่ ใส่ถัง
ใส่ถัง
ถุงดำ
ใส่ถุงดำก่อนหรือว่าใส่ถังก่อน
มันจะเป็นถุงดำแล้วก็ห่อใส่ถัง
อ๋อใส่ถุงดำเสร็จแล้วใส่ถัง
ค่ะ
ใส่ถุงแยกกี่ถังทั้งหมด
สองค่ะ
สองถัง แล้วไงต่อครับ
แล้วก็พอเก็บใส่ถุงอะไรหมดแล้วคือหนูก็เลยเข้าไปล้างเลือด
เขาไปล้างเลือดใครเป็นคนล้าง
หนูกับแจ๊สค่ะ
แจนใช้อะไรล้าง
ก็ฝักบัวค่ะล้างน้ำ
ฝักบัว ล้างน้ำ
ก็ไล่เลือดให้ลงท่อ
แล้วทีนี้เนี่ยพอหั่นเสร็จชำแหละเสร็จล้างเสร็จทำไงต่อครับ
แล้วเนี่ยก็ทำอะไรทุกอย่างเสร็จก็เก็บศพขึ้นรถอะค่ะ
ความตั้งใจเราอยากมอบตัวใช่ไหมคะ ตั้งแต่ที่เข้าไปอยู่นู่นหรือว่าตอนไหนอะคะ
ก็อยากมอบตัวตั้งแต่ทำนะ ตั้งแต่
ตั้งแต่เกิดเหตุน่ะเหรอคะณเวลานั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่เรา
ตกใจ
รู้สึกยังไงตกใจใช่ไหมคะไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่พอเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากมอบตัว แต่ที่หนีมาเพราะอะไรอะคะ
ก็มันตกกระไดพลอยโจรเฉยๆค่ะ มันก็ตกใจด้วย
ตกใจ แต่ตัดสินใจมาวันนี้ก็พร้อมที่จะเข้าสู่ พร้อมที่จะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ตอนที่ เข้าไปอยู่ที่นู่นนะคะแล้ว ไปหนีไปยังไงแล้วก็ตัดสินใจว่าจะมอบตัวเมื่อไหร่อะคะ
ตัดสินใจหลายวันแล้วค่ะ ก่อนที่จะออกมา
อืม ค่ะแล้วไปอยู่ที่นู่นแล้วเราไปอยู่ที่ไหนยังไงอะคะ
อยู่ในป่าบ้างค่ะ ข้างทางบ้าง
เราอยากจะบอกอะไรไปถึงครอบครัวบ้าง ตอนนี้
ก็พูดได้คำเดียวคือขอโทษค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าณเวลานี้คือสภาพจิตใจเราดีขึ้นไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เครียดแล้ว
ไม่เครียดแล้วค่ะ
วันนี้ทีมข่าวสามมิติมีโอกาสสอบถามคำถามที่สังคมต้องการคำตอบจากเปรี้ยวหลายครั้งแต่เปรี้ยวยังไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆบอกเพียงสั้นๆว่าพร้อมจะชี้แจงในสิ่งที่ทำลงไปและการที่ทั้ง3คนเข้ามอบตัวก็เป็นสิ่งยืนยันว่ายอมรับผิดทั้ง3คนนั้นยังเล่าให้ฟังด้วยว่าระหว่างหลบหนีอยู่ในจังหวัดท่าขี้เหล็กไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเครือข่ายยาเสพติดหลบซ่อนตัวกันเองตามลำพังตามที่ต่างๆและได้เข้าไปมอบตัวที่สถานีตำรวจท่าขี้เหล็กโดยมีการไปซื้อเสื้อผ้าใหม่รวมถึงผ้าห่มเพื่อเตรียมตัวที่จะถูกควบคุมตัวก่อนที่จะหมดอิสรภาพ ค่ะในวันพรุ่งนี้เจ้าที่ตำรวจจะนำตัว3ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดสำคัญนะคะโดยเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะคุณกิติคะ
ขอบคุณครับคุณธปนีครับ